ก่อนอื่นขอขอบคุณทางมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ที่ คัดเลือกให้ผมได้เป็นศิษย์เก่าดีเด่น ปี 2565 ในปีนี้นะครับ ตัวผมเองมีความประทับใจและภาคภูมิใจเป็น อย่างสูงนะครับในที่ได้รับ คัดเลือกให้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นในปีนี้นะครับ ตัวผมเองนั้นจบการศึกษา ด้านครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิตวิศวกรรมไฟฟ้า เข้าเรียนตั้งปี 2525 เป็นเวลาก็ 40 ปีแล้วนะครับ 40 ปี ทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทนะครับทีนี้การเรียนการสอนในสมัยนั้นน่ะมหาลัย การเข้าเรียนนั้น ก็เข้ายากมากนะ จบก็ยากมากอีกต่างหากนะครับ สิ่งที่ได้รับความประทับใจในการเรียนการสอนของพระจอมเกล้านครเหนือนะครับ ตัวผมเองก็ได้รับการฝึกฝนฝึกปฏิบัติ กระบวนการเรียนการสอนอย่างเข้มข้น วิธีการฝึกปฏิบัติอย่างเข้มข้นเนี่ย ก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งทำให้ตัวผมเอง มีความมุ่งมั่น มีความมุมานะ อึดอดทน สู้งานไม่ท้อถอยต่องาน กระบวนการสอนที่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนสะสมมานั้น ก็ทำให้ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานทางด้านการเป็นอาจารย์ และก็การทำงานหลาย ๆ ด้าน สิ่งนี้เองนะครับบรรยากาศในการเรียนที่พระจอมเกล้าสมัยนั้น ก็มีเพื่อน มีพี่มีน้อง ทุกสาขา ซึ่งจำนวนนักศึกษานั้นน้อย ทำให้เรามีความประทับใจ มีความสนิทสนมกัน จนถึงมีการทำงานก็ ทำให้มีความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ ในสมัยที่เรียนช่วงนั้น พอมาใช้ในชีวิตประจำวันสิ่งนี้เอง ได้ฝึก อย่างหนักและการ ที่การทำงาน ก็ใช้หลักการเรื่อง ความรู้คู่คุณธรรม นะความรู้คู่คุณธรรมสิ่งสำคัญทำงานกับคนเนี่ย เรื่องความมีมนุษยสัมพันธ์ ซึ่งมีทั้งพระเดชพระคุณ มีหลาย ๆ เรื่องมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และก็ทั้งด้านวิชาการ และก็ด้านการบริหารนะครับ ความ รู้ที่ได้ไปใช้ในงานบริหารเนี่ย ตัวผมเองก็ตั้งแต่เป็นครู ครั้งแรกบรรจุที่วิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยสมัยนั้นก็รับทุนจากกรมอาชีวศึกษา คือจะต้องเป็นอาจารย์ในกรมอาชีวศึกษา เมื่อเป็นอาจารย์ในกรมอาชีวศึกษาเนี่ย ก็ได้ สอนลูกศิษย์ลูกหา ใช้รูปแบบของไทยเยอรมัน ปฏิบัติอย่างเข้มข้นเนี่ยก็ทำให้ เด็ก ได้รู้จริงฮะได้รู้จริง นำไปประกอบอาชีพได้นะครับ แล้วก็ตัวผมเองนั้นก็ได้ นำความรู้ในระดับงานบริหารเนี่ย ไปช่วยสังคมให้โอกาสทางการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ด้อยโอกาส หรือเด็กชายขอบต่างๆเนี่ย แล้วก็เครือข่ายนี้เอง การจบพระจอมเกล้าพระนครเหนือจะมีเครือข่ายทางด้าน โรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมาก หรือทางด้านรัฐวิสาหกิจ จำนวนมากซึ่งอาศัยความเป็นพี่น้องเนี่ย ได้เกื้อกูลกันได้ช่วยเหลือกันมาตลอดนะครับ ก็ทำให้ตัวผมเองเนี่ย พอทำหน้าที่อธิการบดีเนี่ยก็มีโอกาสที่สร้างสรรค์สังคมให้กับประเทศชาติในหลายๆด้าน ในการที่จะพัฒนาประเทศชาตินะครับ ก็ สุดท้ายก็ฝากถึงรุ่นน้องๆนะรุ่นน้องที่กำลังเรียน ที่จะจบการศึกษาเนี่ย การเรียนนั้นวิชาการอย่างเดียวนั้น ก็คงจะ เป็นส่วนหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องมีทั้ง hard skill แล้วก็ soft skill ต้องมีการแบ่งปันความรู้ ช่วยเหลือกัน แล้วก็ มีเพื่อนมีพี่มีน้องนะมีสังคม แล้วก็ต้องไม่ลืม ความเป็นศิษย์เก่า ที่พระนครเหนือเนี่ยสร้างเราต้องสร้าง ถือว่าเป็นเกียรติประวัติอันสูงสุดที่จบพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ย ทำให้ เราเนี่ยนำไปประกอบอาชีพที่มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็ขอขอบคุณทางมหาลัยที่ คัดเลือกให้ผมเป็นศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี 2565 นี้นะครับขอบคุณครับ